มาอยู่กับผมกัน วันนี้อยู่กับเกม สร้างอาวุธ ก็ผมลองไปเล่นมาไม่กี่นานาทีก่อน ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำอ๋อนี่มันก็เกมแนวไทคูนชัดๆ เกมแนวไทคูนเลยนี่หว่า อะไรอะ อะไรอะ คืออะไร ผมงงว่าคืออะไร อ๋อ พลังอันนี้ แล้วทำอะไร คือยังไงอ่ะมันงง แป๊บนะผมขอทำความเข้าใจแป๊บ เข้าใจแล้ว คือมันต้องสร้างนี่ขึ้นมาปั๊มไอ้นี่ ปั๊มไอ้นี่พลังของเรา แล้วก็วางป้อมปืน เราเรียกมาสู้จะปั๊มป้อมปืนเราจะได้เงินอย่างนี้ตามแต้มที่มันบอกด้านบน แล้วมันต้องการพลังงานที่ต้องการในการชนะ คือตามที่มันเขียนอยู่ การโจมตีปุ๊บ พลังงานเราจะหายไปเลย และ เราจะโจมตีก่อนเลยก็ได้ แต่ถ้า damage เราไม่พอเราก็จะต้องเริ่มใหม่ มั้งนะที่ผมคิดไป โหโคตรแพงเลยโอ้ช่วยช่วยช่วยยิงหน่อยดิ เออ reload เฮ้ยดูมันดีฮะยิงลีดิลีลีลีนี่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 ยิงลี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 เรียบร้อยไอ้นุกกักโอเค แล้วทหารยังมีอยู่ไหม มีอยู่ หู ชาติไหนจะฟาร์มแต้มได้หนึ่งร้อยวะน่ะ โอเคนะ จะลองดูความเข้าใจ เออ อะไรวะ โอเค เดี๋ยวมาไปฟาร์มเงินแป๊บ ก็ดูกัน ตอนนี้ผมไปปั๊มทหารมาได้สิบห้าแล้ว ฆ่าให้ตาย ฆ่าให้ได้นะเฮ้ย เออ มันไหวอยู่แหละ แต่ต้องการสิบห้า ต้องการ โห ต้องการสิบห้า ถ้าคิดรวมก็ เฮ้ยเฮ้ย ฝนตก เฮ้ย ฝนตก ฝนตก โอเค มาแล้ว ผมเพิ่งวิ่งออกจากไอ้ตรงนั้นมาเพราะว่าฝนตก โอเค กลับมาแล้ว ของตกแต่ง แล้วกูจะซื้อทำไมวะ แล้วกูซื้อทำไมวะเนี่ย โอเค ปั๊มเงินยาวๆ เดี๋ยวผมไปขอปั๊มแต้มยาวๆ เพื่อซื้อไอ้ตรง เออได้แล้วนี่หว่า ทหาร เอ เค สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะลองเล่นดู โอเคโซตีไม่ได้ ทหารด้วย โห ทหารหายเลยเหรอ ได้ปะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย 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 จะตายพี่จะตาย เอ เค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  ฆ่าให้ตายดิ เอ เค ผมไม่ไหวจริงๆในตอนนี้ ต้องมีนูบอย่างน้อยสองคน โอเค ผมจะเล่นจนกว่าจะผ่านนะ ความจริงผมผ่านนะเนี่ย ยังไงก็บอกว่าผ่าน โอเค โอ้โห ต้องฆ่าพวกนี้ให้เร็วที่สุดเนี่ย หืม ช่วยผมด้วย เฮ้ย หยุดตามกูได้แล้ว หยุดตามกูได้แล้ว เฮ้ย หยุดตามกูได้แล้ว เฮ้ย มึงหยุดตามกูได้แล้ว โอ้ ใครมันทักมาวะ โอ้เชี่ยหายแล้วไง มึงอย่ามาใกล้กู มึงอย่ามาใกล้กู โอเค พอ ตายก็ได้ กลับ อย่าบอกนะว่าทหารไปหมดแล้วอะ ทหารยังไม่ไปแฮะ โอเค ไปปั๊มยาวๆ ชัวร์ ผมยังงงอยู่ว่าทำไมตรงนี้มันมีทหาร มันบอกว่ามีทหารอยู่แค่นั้น แต่ดูตรงนี้นะ ใช่ มีทหารมากกว่านี้ แต่มันไม่เขียนว่าตรงเนี้ย เลยสงสัยว่ามันมีหรือไม่มีสรุปอะ ได้ยังไงเนี่ย สามร้อยห้าสิบเองเหรอ จะบอกว่าได้เงินน้อยอะ มันก็ได้เยอะนี่ ได้ ได้เยอะหรือเปล่า โอ้ ทำไมมันได้เงินน้อยขนาดเนี้ย โอเค มาดูผมกันนะ ผมก็ไปปั๊มทหารมายาวๆ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมตอนนี้ โอ้โห ทหารกูเก่งนะเนี่ย อืม โห กองทัพอยู่ตรงนั้นด้วย ชนะแน่ ชนะ ชนะ ผมว่าชนะ เอ้า เฮ้ย ทำไมทหารเดี๋ยวตามตัว ชนะ โอเค ชนะ ชนะแล้วได้ อัปเกรดได้ วางเพิ่มได้ วางเพิ่ม วางที่ปั๊มเงินเพิ่มดีถามได้ เงินน้อยน้อย โอ้โห ใครจะไปฟาร์มให้มึงได้ปะ อืม ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อ ก็ปั๊มแต้มต่อยาวๆ เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บแป๊บ อ้าว เดี๋ยวมัน มันได้เงินจากการฆ่าไอ้พวกนี้นี่ แล้วตรงนี้คือได้อะไร อ๋อ เข้าใจแล้วมันได้กระสุน มันได้กระสุนนี่เอง ก็งงอยู่ว่าฆ่าพวกนี้ได้อะไร อาจจะมี part สอง แต่ว่าหน้าผมจะไปปั๊มฟาร์มอะไรกันก่อนนะ ผมน่าจะไปฟาร์มกันก่อนถึงจะมา เฮ้ย ผลิตได้แล้วเหรอ เฮ้ย ผลิตได้แล้ว อุ้ย โอ้โห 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 อื้อหือ เยอะจัดๆเลย อย่างนี้ก็ปั๊มได้แต้มเร็วดิ โห สองพันห้า จะบ้าตาย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เฮ้ย เจ็ดสิบ เดี๋ยว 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 เร็วไปเปล่า โอ้โห ร้อย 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 โอ้โห ร้อย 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 เรียบร้อย ซอมบี้ยักษ์ง่ายๆ อื้อหือ ได้ยี่สิบสอง ซื้อ sniper มาเช็คใช้เลย ซื้อ sniper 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 เออ มาตัวหนึ่ง โอ้โห แพงจังวะ โอ้ย แล้วสี่สิบ สี่สิบกว่าจะได้อันนี้ก็ต้องมีมาอย่างน้อย sniper ประมาณ อย่างน้อยต้องมีห้าตัว sniper ฟาร์มนี้แหละ อืม ทำไม sniper มันโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ทำไมมัน มันเก่งขนาดนี้วะ reload ดิ ชิคชิค มึงยิงไกลจังวะ กูยิงไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ สามสิบวิ ในการผ่าน ไม่ ไม่สนไม่เป็นไรอะ ไม่ ไม่คิด ไม่งงอะ เอาแม่ง ยิงไวจัด โห เร็วเกิน อืม ผมว่านะ ไอ ไอหนึ่งร้อยเนี่ยง่าย น่าจะง่ายแล้ว แต่ผมก็น่าจะต้องฟาร์มยาวอะ น่าจะต้องฟาร์มยาวเลยแหละ ฟาร์มยาวอะ เฮ้ย ใครน่ะ ซื้ออะไรไม่ได้เลยฮะ โอ้ซื้ออะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรให้ซื้อ ก็คือ ต้องเก็บแต้มไปฟาร์มไว้นั่นอย่างเดียว งั้นก็ ตัดจบเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะฟาร์มยาวๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะฟาร์มก็ต่อ ผมจะลงคลิปใหม่ก็น่าจะต้องตอนที่ผ่านไอ เรียกยังไงวะ ผ่านทุ่งหญ้าสองก่อนละกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีดิ City สามร้อยเจ็ดสิบ City สอง หกร้อยแลบหนึ่งพันแลบสองหนึ่งพันสามร้อย ถ้ำ สองพันห้าร้อยใครจะไปเล่นให้มึงได้ เฮ้ย แต่ได้นะเฮ้ยเติมตนเติมไอ้เดสคริสตันอันเดียวอ่ะ จบ โอเค จบเพียงแค่นี้แหละ